AB Premium Motor ครับ วันนี้เอาใจสาย Bimmer นะครับ ที่เป็นนักสะสมเลย ซีรีส์4ดัดดาทั่วไปครับ แต่ว่าคันนี้บอกเลยว่าเป็นซีรีส์4ที่เป็นตัวครบรอบ 25 ปี Individual นะครับโฉมของเขาเป็นตัว Luxury นะครับ รหัส F32 นะครับ แล้วก็เป็นตัว LCI นะครับ ซีรีส์4 2 ประตูคูเป้ครับ เบนซิน 430i นะครับ รถปี 17 จดทะเบียนปี 18 ครับ รถออกศูนย์ BM Thailand นะครับ ประวัติศูนย์ชัดเจน เลขไมล์น้อย 86,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ระบบไฟหน้าตัวท็อปเลย Adaptive LED ได้ตัวล้อลาย Individual ด้วยนะครับ ไปดูภายในกัน เปิดมาภายในครับ นี่ Individual นะครับ ตัวพวงมาลัยจะมีโลโก้ของ Individual อยู่นะครับ ด้านล่างนี่แผ่น plate เขานะครับ เป็นตัวครบรอบนั่นเองนะครับโฉม Luxury เนี่ยภายในก็จะมาพร้อมกับพวกลายไม้นะครับ เกียร์ไฟฟ้าแบบ 8 speed นะครับ